ป๋าอำนวยนะครับ
ครับ
ป๋าอำนวยรูปหล่อหกสิบเท่าไหร่ครับผม
หกสิบสองแล้วครับ
หกสิบสองปียังหล่อยังมีเงินเดือนโย่หลายหมื่นเลยเนาะ
ว้ายเดือนหนึ่งกว่าบาทหมื่นสอง
ไปได้กินไอ้ซอฟเจลเฮา
ครับ
ไปสี่สิบเม็ดไปไหน
ก็เดี๋ยวเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
อืม
เออก็ผลออกมาดีดีแล้วก็ในน้ำตาในไหลถูกล้มแล้วก็จะแสบน้ำตาไหลพอได้กินนี่ไปแล้วก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นเลย
แล้ว อืม ครับ
แล้วน้ำตาก็จะบ่ไหลโอ้นะ
น้ำตาบ่ไหลตอนนี้โดนแดดโดนยังได้แล้วเนาะ
ครับครับโดนแดดได้แล้วเดี๋ยวเนี่ยก็ได้ถูกแดดเนี่ยจะเหลื่อมจะน้ำตาเนี่ยก็จะไหลออกนะครับ
อืม ทรมานเนาะตอนนี้สบายตาแล้ว
อ่า สบายแล้วครับ
เมื่อนี้สั่งอีกครับปราบหน่วย
ครับเออก็สั่งมาอีกเนี่ย
เอาขอบคุณหลายๆ
ห้าสิบเมตรถ้าใครเป็นแบบนี้ก็ลองกินเมืองเด้อบ่เชื่อก็อย่าไปลบหลู่ของจะ
เนาะ
<laughs> ลองเบิ่ง
เนาะตอนนี้สบายตาเนาะตอนนี้เนาะ
ครับครับสบายตาแล้วครับ
ปาหน่วยสบายตาแล้วอ่าขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม ครับครับ